สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับคลิปนี้มาอยู่กับคูโบต้า mu สี่เก้าศูนย์สอง ครับ ปรับที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ไถครับ เขาเรียกไถฮุดไถฮุด เข้าสู่ฤดูการทำนาครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ วันนี้เท่าแก่เอามาสองคันครับ มี L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP หนึ่งคันครับ โอ้ทรงใหญ่นะครับ M สี่เก้า ครับ ทรงใหญ่ทรงใหญ่ อ่าถ้าเปรียบนะครับผมว่าน้องๆอ่า M หกสิบ เลยนะ ขนาดยางนี่ไม่มั่นใจนะนะครับ เพราะว่านานๆทีจะได้เจอครับกับ อ่า mu สี่เก้าศูนย์สอง ครับ นี่ครับอีกคันหนึ่งครับเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP ครับ ไล่ดินบนเนินแล้วก็มาถมข้างล่างครับเพราะว่าน้ำขัง ไล่หน่อยๆก็ จะไถฮุดครับ ฤดูการทำนาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้ว นาแปลงนี้นะครับ ติดลมครับปีที่แล้ว ปีที่แล้วติดลมอยู่ฝั่งนู้นแหละเห็นไหมรอยรถนะครับ จะไล่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับไล่ไล่แล้วก็ไถเลยครับ เพราะว่ายิ่งไล่ก็ยิ่งเป็นเลน ดูดู เอาตัดมาดู เอ็ม สี่เก้า ครับ เปิดฤดูการทำนา หว่านข้าว ของผมก็ยังไม่ได้ไถนะครับ ของพ่อตาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับอยู่ที่หลังบ้านก็ ยังปล่อยอยู่ครับเพราะว่าฝนตกมัน บางแปลงนะครับมันยังแข็งอยู่ แต่ว่าแปลงนี้นะครับค่อนข้างที่จะ นิ่มๆนะ เหมือนจะงานหมูแต่ไม่หมูครับ เพราะว่า คันใหญ่ไม่สามารถลงแปลงอ่า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ได้ครับ มาลงคนละแปลงเลยครับ เนื่องจากอ่า เจ้าของแปลงนาให้เขามารอก เอาดินนะครับเข้าบ้าน แล้วทีนี้ มันลึกเกินครับเราก็เลยต้องปรับปรับแล้วก็มาถมแล้วก็ค่อยค่อยไถ นะครับ ที่บ้านท่านผู้ชมนะครับเขาไถแล้วก็ปั่นนี่ไร่แล้วเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์ได้ครับแต่ที่นี่ อ่าผมคร่าวๆนะ ที่นี่น่าจะทั้งไถทั้งปั่นนะน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าหกร้อยครับ เพราะว่าผมเคยถามอ่า ลุงแกอยู่ ประมาณห้าหกร้อย รุ่นนี้ใช้ดีไหมครับท่านผู้ชม ผมว่า เอ็ม สี่เก้า ผมว่า น้องๆ เอ็ม หกสิบ นะ ถือว่า ผมมองรู้ว่าน่าจะใช้ดีครับนิ่มๆเลยนะ ประเภทอ่า ดันดิน กองหกล้อกองสิบล้อนี่พอดีเลยนะผมว่า แต่จะให้แบบอ่า โหดๆเลยก็ไม่สู้อ่า เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ อ่าไล่ๆประมาณนี้แล้วก็จะไถครับ ฤดูนี้เขาเรียกไถอะไรไถกบตอฟางเนาะ ไถกบตอฟาง ฟางข้าวนะครับหรือว่าไถฮุด อ่า ไถให้หญ้าตายก็แล้วแต่พื้นที่สถานที่จะเรียกนะครับ นี่ดูครับ เพลินๆครับก็อยู่กับ เอ็ม สี่เก้าศูนย์สอง ครับกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อือ ว้า คนขับผมเคยไปถ่ายแล้วนะแกทดสอบอ่าขับจอห์นเดียนะครับ แกทดสอบขับจอห์นเดียอยู่ที่บ่อดินนะผมเคยไปถ่ายแกอยู่ นะครับ เนี่ย เหยียบย่ำไปมาก็เป็นขี้เลนนะครับ เพราะว่าแถวอำเภอพยัคฆ์ ก็ส่วนใหญ่เลยจะเป็นดินทราย โอ้ คันนาไหม ใหญ่มหึมาเลย นู่นครับ ส่วน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็เบิ้ลครับ อ่า ปาดตั้งแต่บนเนินครับลงมาถมด้านล่างครับ น้ำขัง ตัดมาชมกันต่อครับ อยู่กับ เอ็ม สี่เก้าศูนย์สอง ครับ ย้อนแสงไหม ย้อนแสงไหมครับทุกคน ยิ่งเหยียบก็ยิ่งเละครับ ดินแบบนี้ ขนาดหกล้อนะครับถ้าเป็นฤดูแล้ง ฤดูไม่ใช่ฤดูฝนนะครับถ้าลงมาวิ่งดินเนี่ยโอ้โหฝุ่นตะรุมครับเป็นทรายกระเด้าครับอันนี้ เสียงนิ่มครับ สองคันนี้ยังติดงวดครับ อยู่ประมาณปีละแสนห้าแสนหกครับสองคัน ราวๆนี้ ใจรักก็จัดครับประหยัดทำไม <laughs> อยากจัดไม่มีงบประมาณครับธกสก็ช่วยได้ครับ หลายคนบอกว่า จบปริญญาตรีมามาขับรถไถได้ไหมได้ครับอยู่ที่ใจรักครับ เหมือนโอลิฟสายมันครับใจรักมากครับอยากได้มากเลยรถไถรถอ่าหกล้อรถแมคโครเนี่ยอยากอยู่คุกคีกับ บ่อดินอยากอ่า ทำงานตากแดดครับ ไม่อยากอยู่ในห้องแอร์ <laughs> เอ้าคอมเมนต์มาครับ mu สี่เก้าศูนย์สอง ครับใช้ดีหรือเปล่าครับ นานๆทีจะได้เห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น mu หกสิบ เอ็ม เก้าเก้าศูนย์ อย่างเงี้ย สี่เจ็ด หรือว่า ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มาเนี้ย ส่วนใหญ่จะเยอะครับรุ่นพวกห้าสิบรุ่นสี่เจ็ด อืม แกบอกว่าไม่ลงแปลงเดียวกันครับกับ แอล ห้าสิบ เพราะว่าเดี๋ยวอ่าล้างคันเดียวพอ แต่ผมมองดูแล้วครับน่าจะได้ล้างสองคันครับดูครับ <laughs> โหดๆเลย ต้องรีบทำครับเดี๋ยวฝนมาอีกไม่ได้ทำครับน้ำขังหนักกว่าเดิมครับ ชมกันยาวๆครับกับค่ายคูโบต้าครับ mu สี่เก้าศูนย์สอง ครับ จัดมาลงหน้างาน สองคันครับท้ายหมู่บ้านหนองกลางดงครับตำบลพานแอน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ผานหลังเป็นผานหกครับ ยี่ห้อของคูโบต้าครับ อะไรนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ ดี เอช อะไร สี่ สองสี่แปดหรือเปล่า ไม่มั่นใจครับ ผมว่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มีจมครับวันนี้ ถ้าถ้าเข้ามุมนู้นนะ ถ้าเข้าไปมุมฝั่งนู้นนะครับมีจมแน่นอนครับ แต่วันนี้อ่าตะกำเขาอยู่มุมนี้อยู่ โอ้ อ่า ดันดันดันปกไว้นะครับ ให้เป็นพื้นที่ราบพอรถเกี่ยวมาลงติดลมครับ <laughs> นี่เลยครับ เอ้ย นกอะไรอ่ะสีสวยจังสีฟ้าเลย สีน้ำเงินเนี่ย เป็นสีน้ำเงินออกลุงๆครับ ไม่รู้ว่านกอะไร ดูครับ ความเป็นขี้เลนนะครับ ล้อหน้าเกือบครึ่งล้อครับ เดี๋ยวพาไปชมห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เอาตัดมาชม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด sp ครับควบคุมพวงมาลัยโดยตะกำครับ นี่ ยังไม่ไม่กิ๊กๆเลยครับ คันนี้เป็นพี่ครับ สี่เก้าเป็นน้องครับ คันนี้ป๋าเขาจัดมาก่อนนะ โอ้ดูดู นี่ ครับ ถอยไปถอยมาดำนาได้เลยครับ ไม่ต้องปั่นไม่ต้องคาด ดูครับลากมาใหญ่ๆเลยครับ เออ ลากแต่เนินครับ ลงมาถม ที่ที่ต่ำกว่าครับ นี่ครับ หมดเลยไม่ต้องคาดครับ ไม่ต้องปั่นนะครับดำนาได้เลยนะ เอาเดี๋ยวพาไปชม เอ็ม สี่ เก้าศูนย์สอง ครับเริ่มไถแล้ว เอามาอยู่กับ เอ็ม สี่ เก้าศูนย์สอง ครับ คันน้องคันน้อง พันหก ลงผ่านแล้วครับ เริ่มฤดูกาล เสียงนิ่มครับ รถยังใหม่ครับ นี่ครับ ว้า ดินกำลังไถดีเลยครับไม่แข็งจนเกินไปไม่อ่อนจนเกินไปครับ พอดี โอ้ ไอโฟน นะครับซูมไม่ถึงนะครับไม่เหมือนอ่าซัมซุง <laughs> ซัมซุงนี่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับซูมอ่าสามสิบเท่าน่าจะถึงครับประมาณนี้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ แต่ iPhone นี่โอ้ย สองจุดศูนย์ นี่ก็ภาพเบลอแล้วครับ ชมกันยาวๆครับโอลีฟท์สายมันไม่ตัดต่อครับ คลิปประมาณนี้ครับ อ่าไม่ใช่คลิปรีวิวไม่ใช่ คลิปอ่า ถ่ายงานนะครับ ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมว่าแถวบ้าน เริ่มฤดูการทำนาครับ นี่ เสียงนิ่มมากครับ อืม ประชันกันแล้วครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด กับ mu สี่เก้าศูนย์สอง ครับ ผมก็สงสัยนะครับว่า สี่เก้า กับ ห้าสิบ ห้าสิบ มันก็ต้องใหญ่กว่านะครับแต่ว่าดูตัวรถเล็กกว่าครับ สี่เก้า ใหญ่กว่าเหมือน mu หกสิบ เลย โอ้โห บอกเลยเลยว่าตัวนี้เทียบเท่านะครับ เอาโอเคครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่า หมาจะเร็วสักแค่ไหนครับก็ต้องแพ้ราครับเพราะราไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอลีฟท์สายมันจะไปถ่ายอะไรรอติดตามชมครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ อ่ะ ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับอย่าลืมโอลีฟท์สายมันก็แล้วกัน สวัสดีครับ